สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูพลังงานความรักนะคะ soulmate เนาะนะคะ soulmate ความรักแบบความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ มีพลังงานที่เกี่ยวข้องถึงคุณถึงถึงกันแบบไหนนะคะนะคะ เราจะมาดูตามราศี สิบสอง ราศีเนาะ soulmate พลังงาน Energy เป็นแบบไหน ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับ soulmate หรือ soulmate ของคุณนั้นนะคะมีพลังงาน Energy บางบางสิ่งบางอย่างอะไรที่คุณนะคะ ตามราศีต่างๆนะคะ ควรรับทราบเดือนมกราคมนี้นะคะ หมอแจนก็จะทำเป็นแบบพลังงาน soulmate ให้นะคะเนาะเราจะได้รับรู้ว่าความรักความสัมพันธ์ของ soulmate คู่รักนะคะ เป็นประมาณไหนเจอ soulmate หรือยังได้พูดคุยข้องเกี่ยวกันหรือยังนะคะ ตรงนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะคะ ถ้าอยากได้ความแม่นยำนะคะนะคะ การดูดวงของหมอแจนเนี่ยดูดวงแบบไพ่ยิปซีนะคะ จะดูชีวิตแบบภาพรวมเลย แล้วก็จะดูเป็นแบบคำถามได้นะคะ สามสิบ นาที ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถ add ไลน์มาได้ การดูดวงผ่านไพ่ยิปซีนะคะบางท่านบอกว่าไม่มีวันเดือนปีเกิดหมอ เพราะว่าปกติการดูดวงไพ่ยิปซีเนี่ยค่ะนะคะ ในสมัยโบราณหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดในการอ้างอิง เราไม่ได้ดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ดึงจากพลังงานไพ่อ่านจากพลังงานไพ่ ไพ่จะดึงพลังงานจากดวงดาวจากจักรวาล พลังงานจากคุณพลังงานหลายสิ่งหลายอย่างนะคะเนาะนะคะ เข้าใจตรงกันนะคะที่รักนะ นะคะ หมอแจนต้องขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามากด subscribe ใหม่นะคะแล้วก็นะคะขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะนะคะ ยินดีต้อนรับนะ เอาละค่ะนะคะ เราจะมาเช็ค energy พลังงานกันเนาะว่าเป็นประมาณไหนนะคะนะคะ ตรงนี้ไม่ยึดถือไม่ทึกทักนะคะ ไม่ใช่ดวงของผู้หนึ่งผู้ใดเราไม่ได้ดูให้คนใดคนหนึ่งนะคะ เราจะดูเป็นแบบภาพรวมนะของเดือนมกราคม ความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องนะคะ เป็นประมาณไหนนะ เอาละค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ ขอพลังงาน Energy นะคะ Soulmate Soulmate นะ คลิปนี้เราจะมาดูพลังงานของนะคะชาวราศีเมษนะ Channel นะคะ Channel ของหมอแจนนะ ก็คือจะใช้อ้างอิงทางแบบตะวันตกนะคะ วันที่อาจจะไม่ตรงแบบไทย แต่ถ้าคุณยึดถือเป็นแบบว่า ถ้าคุณดู Channel ของหมอแจนแล้วเป็นแบบ เป็นแบบโหราศาสตร์ไทยเนี่ยมันตรงนะหมอพลังงานตรงกันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ยินดีต้อนรับนะคะเนาะนะคะท่านใดนะคะเลขมงคลของหมอแจนนะไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์นะคะไม่มีเบอร์โทรให้นะไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะไม่ใช่ซิมอ่ะไม่ใช่ซิมการ์ดแล้วกันเนาะนะคะ ใครอยากได้แฟนเก่านะคะ ความรักคนรักนะคะ ที่เป็นคนต่างชาติอ่ะเน้นได้นะ เน้นการติดต่อสื่อสารโชคลาภนะคะ การงานการเงินอย่างเงี้ยค่ะได้เนาะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่ได้ถือว่าแพงนะคะ ท่านใดที่อยากให้แฟนเก่าติดต่อกลับมานะคะ อันนี้มันจะเป็นตัวเลขนะคะ ก็คือศาสตร์นี้หมอบอกเลยใครได้ไปเนี่ยเฮงแล้วปังมากนะนะคะ แฟนรักเก่าติดต่อกลับมา คนรักเก่าติดต่อกลับมา อันนี้ที่คนที่มาให้หมอทำเนี่ยคือดีมากนะ เห็นผล เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า อ่ะ อืม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เอาละค่ะ เรามาดูว่านะคะ คุณนะคะ คุณ soulmate เนาะ อยู่ตรงไหนแล้วของชีวิตของคุณนะ คุณเมษนะคะ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง สิบเก้า เมษายนนะคะเนาะนะคะ เรามาเช็ค energy พลังงานนิดนึง ว้าวนะคะ บอกว่านะคะ เป็นไพ่เก้าถ้วย ว้าวนะ soulmate connection คุณนะ เป็นเก้าถ้วยเลยนะคะ เป็นผู้ชายที่อบอุ่นอ่อนโยนใจดี ว้าว ราศีเมษนะคะ ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงเนาะ ว้าว ชาวราศีเมษนะคะ Energy พลังงาน soulmate คุณดีมากเลยอ่ะ เก้าถ้วยนะคะ มีความสุขเชียวนะคะ เอาละนะคะ ต่อมาเนาะนะคะ ใบต่อมานะ เป็นไพ่สี่ดาบนะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กันต่อนะคะ ต่อมา อ่า ชาวเมษขา King of Cup นะ เป็น Energy พลังงานที่นะคะ บางท่านนะ มีความสุข มีการติดต่อสื่อสารกันแล้วใช่ไหมนะคะ แต่คุณเมษบางคนนะคะ อาจจะนะคะ เขาเรียกว่าอย่างไรอ่ะ อ๋อ ความสัมพันธ์หรือการพบปะพูดคุยนะคะ ตรงนี้เช็ค Energy พลังงานออกมานะคะ อาจจะกำลังโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะคะนะคะ เป็นคนซีเรียสจริงจังเรื่องความรักอ่าการงาน อืมนะกำลังซีเรียส เรื่องงานนะคะ จริงจังหันหลังให้ soulmate ของคุณคุณดูสิเนาะอืมนะคะ เขาคนนั้น เขาคนนั้นอาจจะอาจจะกำลังแอบมองคุณอยู่ก็ได้ หรือนะคะยื่นความรักความสัมพันธ์ให้แล้วนะคะ คุณดูสินะคะ ผู้หญิงนะคะสองคนนี้เห็นไหมคะ Queen of Swords นะคะ จากเดือนมกราคมนี้คุณเมษอาจจะเป็นคนที่จริงจังตั้งใจ เป็นคนที่เหมือนเป็นคนที่แบบว่าบุคลิกภายนอกที่จะดูเหมือนแบบว่าเออยิงยิงดูตรงๆ ดูพูดตรง พูดจาชัดเจนฉะฉาน รู้สึกต้องการอะไรก็นะคะ ในความสัมพันธ์เนาะแบบว่าเออ ยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้มีพลังงานที่ย้อนไปถึงเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นการนั่งหันหลังให้ใช่ไหมคะอืมแล้วก็ Queen of Wands ก็คือคุณเมษบางท่านก็สนใจจะเรื่องการงานการเงินอะไรนะคะเนาะ ทีนี้เรามาดูต่อว่า ความรู้สึกของ อ่า คุณ soulmate นั้นนะคะมันส่งพลังงานอะไรมาถึงคุณเมษบ้างนะคะ เขานะใจเขาเออเขารู้สึกแบบไหนนะคะประมาณไหนนะ เอาละค่ะเรามาดูกัน ว้าวนะคะ ใจเขารู้สึกถึงคุณเมษนะ soulmate คนนั้นนะคะ มีพลังงานของ Emperor นะคะ มีพลังงานของคุณเมษด้วย อ่ะราศีเมษคือเขาอืมมาเต็มเลยนะคุณเมษบางท่านนะ ถ้าเกิดคนไหนที่โสดนะคะ อยากแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะ อาจจะแบบ coming soon เร็วๆนี้เราจะเจอพบ soulmate ของเราแล้วแหละ เขาคนนั้นนะ อาจจะแอบมองเราอยู่ อาจจะคุยกันแล้ว อาจจะน่านะคะ นี่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาหรือพรหมลิขิตนะคะ Judgment The Emperor Judgment Wheel of Fortune นะคะ เขาคนนั้นขับคุณเมษเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เขาเจอคุณเมษหรือว่าได้คุยอาจจะเป็นการติดต่อสื่อสารออนไลน์ มีพลังงาน energy ของ เดี๋ยวนะ คนที่นะคะดูโรแมนติก ดูโรแมนดูโรแมนติกนะ แล้วก็มีพลังงานของคนที่ทำงานประสบความสำเร็จ เป็นคนที่เก่งนะนะคะ อาจจะมีระดับเป็นระดับหัวหน้างาน เป็นระดับผู้จัดการก็ได้นะ วิศวกร engineer มีมีพลังงานของคนที่เป็นคนต่างชาติ หรือตอนนี้คุณเมษบางคนก็อาจจะกำลังกำลังและกำลังเข้ามากำลังเข้ามา เขาคนนั้นกำลังเข้ามา แต่คุณเมษอาจจะไม่ได้มองหรือไม่ได้สนใจ คนที่โสดจริง ๆ ที่แบบไม่มีคนคุยเลยนะนะคะ เดี๋ยวดูต่อมานะ ใจเขารู้สึกถึงคุณอย่างไรนะเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยนะคะเขาอาจจะมองคุณอยู่นะคะ ใจเขานะคะก็คือส่งพลังมาถึงคุณว่านะคะ ความเจ็บปวดที่คุณเมษได้รับมาใช่หรือเปล่าในอดีตที่ผ่านมามันมีสิบดาบใช่ปะคุณเมษถึง หันหลังให้ soulmate หันหลังให้เนื้อคู่ หันหลังให้ความรักที่เป็นแบบ soul connection ของคุณนะคะ คุณเมษบางท่านเคยเจ็บปวด เคยผิดหวังในความรักในอดีตความรักเก่านั้นก็คือยังนึกถึงยังรู้สึก ก็เลยยังไม่ค่อยเปิดรับพลังงานอันนั้น energy ตรงนั้นจากเขาที่ส่งมาถึงคุณอันนี้จริงไหมนะคะ อันนี้หมอไม่รู้ เพราะว่าตรงนี้เป็นการดูแบบภาพรวม เราจะดึงพลังงานแบบรวมของคุณเมษว่าไพ่นะคะ จะแนะนำอะไรของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเนาะเอาละนะคะ ไม่ว่าคุณจะแปลความหมายว่า soulmate มันคืออะไรนู่นนี่นั่น แล้วแต่ใจแล้วแต่ชีวิตจิตวิญญาณของคุณ อันนี้คือหมอเปิดไพ่ให้นะคะ ไพ่ก็จะแปลขึ้นมาหมอก็จะถ่ายทอดสารข้อความจาก soulmate ของคุณเมษอะเดือนมกราคมนะ ถ้าเกิดท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปใหม่นะ หมอแจนจะทำให้ทุกเดือนนะคะ อันนี้กดติดตามกด subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดในการอัปเดต soulmate แล้วก็คนที่ยังไม่ได้ดูคลิปดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ เดือนมกราคมนะ ตามธาตุหมอทอมครบแล้วนะธาตุไฟธาตุดินธาตุน้ำถ้าเกิดไม่รู้ก็ไปดูในช่อง playlist นะคะ มันจะมีความรักเก่าอยู่ในนั้นด้วยอัปเดตเดือนมกราคม แล้วก็ข้อความรักจากเขาก็ทยอยดูกันนะคะ ตามราศีเนาะอันนี้ก็คือ soulmate ตามราศีเดือนมกราคมนะนะคะ Energy ต่อมานะ เป็นไพ่เก้าไม้เท้า อืมนะคะ เขานะคะส่งความรู้สึกนะคะมาถึงคุณเมษว่าคุณเมษอ่ะ เขาอาจจะแอบมองเราอยู่ก็ได้ อาจจะเป็นคนต่างชาติคนใดคนหนึ่ง แอบมองเราทางโซเชียลทาง Facebook นู่นนี่นั่น หรืออาจจะเป็นคนไทยด้วยกันก็ได้นะคะ มองเราก็คือเขาคิดว่าเราอะนะไม่ยอมเปิดใจ อืม เพราะว่าเรานั่งหันหลังตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ ไม่ยอมเปิดใจ อาจจะแบบ protect อ่า protect ใจตัวเอง โดยที่นะคะคุณอาจจะ เคยเจ็บปวดหรือกำลังโฟกัสเรื่องงานเอองานเงินกำลังมาดีอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออไตรมาสสุดท้ายก่อนสิ้นปีอย่างเงี้ยหรือปีหน้าฉันจะต้องประสบความสำเร็จให้มากขึ้นอย่างนะมุ่งมั่นนะคะอันนี้เนาะ อันนี้เป็นพลังงานที่ใกล้เข้ามาแล้ว นะคะทีนี้นะคะคุณเมษล่ะและส่งไปถึง soulmate ของคุณเมษว่าอย่างไรนะ ว้าวมีไพ่หกเหรียญนะคะคุณเมษบอกว่านะคะอยากได้คนที่นะคะมาคอยช่วยเหลือ support เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนจิตใจดีเวลาเจอคุณเมษแล้ว soulmate คนนี้ก็อาจจะทำให้คุณเมษเนี่ยนะคะ มีความสุขคอยช่วยเหลือ take care เรื่องการงานการเงินแล้วก็ มีเป็นคนที่มาเติมเต็มหัวใจให้เราอาจจะมาเร็วๆนี้ก็ได้หรือว่าบางคนก็อาจจะพบเจอแล้วก็ได้นะคะ อ่าเห็นไหมคะคุณเมษต้องการคนที่มั่นคงอ๋อมีพลังงานของความรวยเว้ยอ่าถ้าเป็นคนต่างชาติหรือเป็นคนไทยอะไรก็แล้วแต่มีความมั่นคงปึกแผ่นนะทางการเงินนะอาจจะมาช่วย support อืมคุณเมษบอกว่าฉันนะส่งพลังงานถึง soulmate ฉันนะฉันได้แบบว่าฉันต้องการแบบคนมาดูแล take care แล้วก็มีความมั่นคงต่อใจฉันอืมดูสิ King of Pentacles นะนะคะคุณเมษบอกว่าสิบไม้เท้าอืม สิบไม้เท้าก็คือ คนนี้ทำงานเพราะว่าฉันเป็นคนทำงานหนักเออฉันได้อยากได้คนมาดูแลนะคะ ว้าวแสดงว่าเร็วๆนี้แน่เลยอ่ะอืม soulmate ของคุณน่ะดูสิไพ่ The Sun น่ะว้าวหน้าตาดีมากอ่ะคุณเมธบอกว่าเขาคนนั้นต้องเฉิดฉายต้องหน้าตาดีโปรไฟล์ดีอุ้ยคือดูดีมากเลยอ่ะรวยด้วยหล่อด้วยสวยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเก่งด้วยอ่ะแต่ทำไมอ่ะยังนั่งหันหลังให้เขาอ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะโอ้บางคนก็เหมือนแบบ คือไม่ได้เหมือนนั่งหันหลังให้เขาหรอกบางคนไม่รู้ไงบางคนตอนนี้กำลังแบบก็เหมือนหันหลังอะไรเพราะเรากำลังโฟกัสจุดอื่นใช่ปะไม่ได้โฟกัสความรักใช่ไหมคะคุณเมธนะโอ้ดูสิคุณเมธบอกว่า The Lover อ่ะเขาคนนั้นต้องโรแมนติกดูสิเก้าถ้วยกับ The Lover นี่ก็คือต้องโรแมนติกใช่ปะโอ้โรแมนติกเอาใจใส่หน้าตาดีโอ้ยอะไรจะสมบูรณ์แบบอืมคุณเมธส่งพลังงานถึงเขาใช่ปะโอ้ดีงามพระรามแปดเลยนะคะตรงนี้นะอืม ทีนี้เรามาดูต่อมา เราจะมาดูว่านะราศีอะไรนะธาตุอะไรที่มีพลังงาน energy เกี่ยวข้องแบบเป็น soulmate ของคุณเมษนะ ไม่ว่าจะเคยคุยกันแล้วหรือ coming soon หรืออะไรก็แล้วแต่นะ เอาละนะคะ King of Swords อ่าคุณก็ด้านบนก็คุณก็เป็น King of Swords เขาก็อ่าอ่าเขาเป็นคุณเป็น Queen of Swords อยู่ แล้วก็ Queen of Wands ตอนนี้ก็ King of Swords นะคะอ่าเราจะมาเช็ค energy ว่ามีความสัมพันธ์ตรงกันแค่ไหนนะคะ ว้าวนะคะกำลังอยากจะติดต่อสื่อสารเขากำลังคิดอ่าเขาคนนี้จะเป็นคนจริงจังมั่นคงอืมนะคะ มีความมุ่งมั่นนะคะ ตอนนี้นะคะ อันนี้หมอขออนุญาตพูดแบบนี้แล้วกันนะว่า คุณน่ะ สมมติว่าถ้ายังไม่เคยเจอกันหรืออะไร มีพลังงานที่เหมือนว่าคลื่นอ่าคลื่นพลังงานนะคะ อันนี้มันจะเป็นความเชื่อของหมอเองนะคะ ในการทำนายไพ่หรืออะไรอย่างเงี้ย คือมีคลื่นพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่เราอะรู้สึก connect กันอะเหมือน soul connection อะเออนะคะ เออนะคะ เขาคนนั้นนะคะอ่ามีพลังงานธาตุอะไรบ้างเนาะ อันนี้คือโดดเด่นของคุณเมษเนี่ยมีมีพลังงาน energy โดดเด่นของชาวธาตุลมนะ อืม แล้วก็มีราศีมิถุน อืม แล้วก็ราศีเมษนะคะ ชาวธาตุลมก็ตุลกุมมิถุนอะไรประมาณนี้นะคะ หรือบางท่านก็อาจจะเป็นดาวศุกร์ดาวจันทร์อยู่ทุกๆ ทุกราศีเลยที่หมอกล่าวไปมิถุนเมษนะคะ บางคนก็จะเป็นธาตุลม บางคนก็จะเป็นนิสัยแบบคล่องแคล่วว่องไวจริงจังไอทีอะไรอย่างเงี้ยเก่งนะคะ บางคนก็นะคะมีความเป็นเขาเรียกยังไงอะ่ะเอ่อมีความอ่อนเยาว์กว่าก็ได้ อืมอ่อนเยาว์ในที่นี้หมายถึงบางทีก็อายุมากกว่าแต่จิตใจลักษณะท่าทางเขาดูอ่อนเยาว์อ่ะเอออ่อนเยาว์แบบว่าดูเด็กกว่าอายุนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โรแมนติก หรือเป็นคนที่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กโรแมนต์โรแมนติกเนี่ยเวลาจะทำงานก็จะเป็นคนจริงจังนะ เป็นคนชัดเจนนะ เออคือแบบภาพรวมคือดีอะแต่ทำไมคุณเมธรู้สึกเหมือนว่า เออฉันยังไม่พร้อมอ่ะเอออย่าเพิ่งมานะ ฉันกำลังฉันกำลังรวยอยู่ ฉันกำลังแบบมีชื่อเสียงทำงานก่อนอะไรเงี้ยเนี่ยเขามีพลังงานที่อยากส่งถึงคุณแต่คุณเมธดูสิทำตัวลึกลับเลยเนี่ย มีการแอบมอง มีการแอบมองแอบสืบแอบส่องนะ คือแต่ละบางท่านจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ในแบบว่าถ้าพูดเนี่ยเกือบสิบคนอ่ะอืมมีพลังงานแต่ละคนแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะคะคุณเมฆคือบางท่านก็นะคะมีพลังงานคนที่เคยเจอกันแล้วด้วยอ่ะเคยเจอกันแล้วเช่นใครอ่ะคนที่สมัยเรียนเนี่ยเพราะว่ามันมีพลังงานไพ่ของเด็กขึ้นมาใช่ไหมคะ เด็กก็คือคนที่เคยเจอกันแล้วในอดีตนะคะ อืมเป็นความสัมพันธ์ บางคนก็เป็นความสัมพันธ์ความรักครั้งเก่า คนรักเก่า คนที่หน้าตาดี แต่ก็แยกย้ายกันไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีพลังงาน energy ตรงนี้ส่งมาถึงคุณด้วยนะ นะคะ ทีนี้อ่าเราจะมาดูไล่ไพ่กันก่อนนะนะคะเขาคนนี้เป็นคนที่โรแมนติกแล้วก็บางทีก็ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองมีการช่วยเหลือกันบางสิ่งบางอย่างนะคะถ้าเกิดได้เจอกันนะคะเป็นคนที่ตรงๆชัดเจนแต่บางครั้งก็อาจจะมีอีโก้ใส่กันเพราะว่าคุณเมษเนี่ยเป็นพลังงานเอจี้ของคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากนะคะเป็นชาวธาตุไฟแล้วก็เก่งนะคะอาจจะไม่ค่อย อาจจะไม่ค่อยยอมเออไม่ยอมลงถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยก็คืออาจจะไม่ค่อยยอมแฟนที่เป็นคุณผู้ชายหรืออะไรอย่างนี้นะคะคุณผู้ชายก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ บางทีบางความสัมพันธ์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่า อ่าเราจะรู้สึกเหมือนว่าก็เงียบนิ่งก็คือถ้าเกิดเรามีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็ไม่ต้องคุยไม่ต้องก็เงียบก็นิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปได้แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยเจอเลยนะ เร็วๆเนี้ยมีกำลังจะมีคนเข้ามาเนาะอันเนี้ยเดือนมกราคมนะคะพลังงาน soulmate เนาะจะเป็นประมาณนี้ ถ้าถามว่า เออ คุณก็จะมีคำถามเออแล้วหมอแล้วหนูจะเจอทางไหนเนี่ยคือพลังงาน energy เขาบอกว่าเจอผ่านการทำงานก็ได้หรือคุณ ไปเขาเรียกอะไรไปทำกิจกรรมไม่ใช่ว่านอนอยู่ที่บ้านแล้วก็จะเจออะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะอาจจะเจอทางโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะคะหรือว่าแอป dating อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเจอได้หมดเนาะแล้วก็ The เอ่อ The Sun กับ The Lover เนี่ยก็คือแล้วก็มีมี เอ่อ The Emperor เนี่ยก็คือมันเป็นแอปหาคู่ได้นะแอปหาคู่ที่เราเจอคนใหม่ที่สดใสหรือเราอาจจะมีการเดินทางไปทำงานแล้วเจอกันก็ได้นะคะอาจจะเป็นลูกค้าได้หมดเลยนะทำงานเกี่ยวกับ ลูกค้าก็จะมีหลายอย่างเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็ทำงานไม่เหมือนกันนะคะอันนี้จะไม่ได้เจาะจงยังไงเลยเนาะว่าพลังงานมันจะมาประมาณไหนนะคะหมอจะบอกประมาณนี้นะ อาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวแล้วไปเจอกันบางคนเอาไปทำบุญแล้วก็เจอกันก็ได้นะเพราะว่ามันมีการเห็นไหมบริจาคทานนะนะคะ Energy จะประมาณนี้นะอันนี้คือเราก็จะมาเช็คพลังงาน soulmate ของ คุณเมษนะเดือนมกราคมนะเอาล่ะทีนี้เราจะมา ขอถามนะคะไพ่นะคะ แม่มดนิดนึงเนาะไพ่แม่มดวิชีนิดหนึ่งว่านะคะ เอาล่ะนะ ขอสรุปรวมให้คุณเมษนิดหนึ่งว่าเดือนมกราคมมา soulmate นะพลังงาน energy ประมาณไหน แต่เชื่อเลยบางคนก็น่าจะได้ติดต่อสื่อสารกันแล้วแหละเออบางคนอาจเป็นคนเก่าบางคนก็กำลังคุยกันบางคนก็กำลังเข้ามาเนี่ยแหละนะนะคะแต่สถานสถานการณ์แต่ละคนน่ะจะไม่เหมือนกันนะคะคือดีงามนะ อุ้ยอุ้ยหมอขอว้าวก่อนได้ป่ะว้าวว้าวว้าวอ่ะมีไพ่สองถ้วยอ่ะคือดีงามอ่ะ เนื้อคู่เนี่ย soulmate connection เป็นพลังงานเนื้อคู่อุ้ยขนลุกอ่ะ Judgment สองใบคุณดูสิคุณเห็นไหมคุณเห็น Judgment ตรงนี้ปะ เออสองใบอะคุณเนี่ยมันเหมือนเป็นคู่รักทางจิตวิญญาณ soulmate soul connection นะคุณจะมีพลังงานรู้สึกถึงกันน่ะตอนนี้คุณก็อาจจะรู้สึกบางคนนะคุณเมษบางคนก็ ทำงานก็จริงนะโฟกัสเรื่องงานก็จริงนะแต่บางครั้งอะคุณเมษอาจจะเป็นคนที่สไตล์แบบลุยๆหน่อยอาจจะไม่ค่อยสวยหวานเหมือนชาวธาตุน้ำที่เป็นเหมือนคล้ายๆลูกคุณหนูแต่ช่วงนี้คุณเมษจะรู้สึกว่า ในพลังงานตั้งแต่วันนี้เลยที่คุณชมคลิปนะ จะรู้สึกเหมือนว่าฉันน่าจะต้องออกมาแบบแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาทำผมใหม่ รู้สึกเหมือนพลังงานอะไรดีๆ มันจะทรายเข้ามา เฮ้ยถ้าทำไมทำไมฉันอยากจะแบบหวั่นแหววลงบ้าง ฉัน ฉัน เอ๊ะ ฉันเป็นอะไรอ่ะ เออ ในขณะที่สำหรับคนที่ไม่มีไม่มีคนคุยเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้คิดเรื่องความรักนะ จะรู้สึกอยากแต่งตัวสวยขึ้นนู่นนี่นั่นเนี่ย แสดงว่า energy พลังงานก็จะส่งมาถึงนะคะ มาถึงเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณ อันนี้คือเป็นพลังงานที่ดี Judgment อันนี้นะ Judgment ก่อนเนาะ แล้วก็สองถ้วยเนี่ย เป็นคู่รักทางจิตวิญญาณอ่ะ เป็นเนื้อคู่อ่ะ คือแบบ โอ้โห ไพ่ของหมอนะ หมอบอกเลยว่า เอ่อ ออกให้ผลเร็วนะ นะคะ เนี่ยนะคะ ห้าไม้เท้าเนี่ยนะคะ มีพลังงาน passion ถึงกันสุดๆเลยอ่ะ อืม นะ อาจจะเกี่ยวข้องกับงานนะ ประสบความสำเร็จ มีการเฉลิมฉลองชัยชนะ เอาละ เอาละ ไพ่ดีหมดเลยอ่ะ แต่แต่ถ้าคุณนะ คุณเมษบางท่านนะ ต้องต้องบอกก่อน เพราะมันมีสิบดาบด้วยใช่ไหมคะ ตอนเปิดไพ่อ่ะ อันนี้คือเป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ซึ่งมีถึงสองใบนะ เก้าไม้เท้าสองใบ แล้วก็เอ่อ Judgment สองใบเนี่ยนะคะ ในที่นี้เราต้องไปอันนี้นะคะ เยอะนิดหนึ่ง คุณเมษบางท่านนะ ที่เรายังทำไมเรายังไม่พบเจอนะคะ หนึ่ง อันนี้เป็นงานดูดวงรวม สอง คุณอ่ะ ก็คือยังโปรเทคใจตัวเอง คุณนั่งหันหลังอยู่ พลังงาน energy ทรายบางอย่างเข้ามาแล้ว แต่คุณเหมือนว่าใจคุณลึกๆอ่ะ ปฏิเสธว่า เออ ฉันไม่เอา ใจลึกๆของคุณเลย เพราะว่าอันเนี้ยมันมีไพ่ของความเจ็บปวดเกิดขึ้นมาในจิตใจหรือในอดีตในอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่นะคะ ในท้ายที่สุดแล้วอะ ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมที่จะเปิดใจ คุณต้องพร้อมเปิดใจนะ เขาคนนั้นอาจจะได้เดินเข้ามา ว้าว The Lover มีสองเนี่ยนะคะ เห็นไหม เป็นความรักเห็นไหม เป็นความรักที่บอกเลยนะ แฟนคุณเมษนะ ทุกคนนะต้องหน้าตาดี โปรไฟล์ดี คือต้องเป็นผู้ชายที่หล่อสวยหน้าตาดีแล้วฉลาดแล้วก็ดูแบบ คือแบบควงไปแล้วไม่อายคนอื่นน่ะ คุณเมษต้องเจอคนแบบนั้นนะคะ ถึงจะใช่นะ ไม่ใช่ว่าลดสเปคลงมา อุ้ยถึงเวลานี้ฉันอายุแค่นี้แล้ว ใครตอนนะตอนนี้ขบวนสุดท้ายแล้วใครก็ได้ว่าไม่นะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่พลังงาน soulmate ของคุณไม่ใช่แบบนั้นนะนะคะ ทีนี้เราจะมาดู energy ต่อมาว่าเขานะคะ จะจะเออเขาอยากฝากอะไรบอกคุณ อ่า เดี๋ยวเราจะมาให้ไพ่ทาโร่บอกกันนะ อันนี้ไพ่แม่มดวิชีออกมาแล้วนะ ก็คือค่อนข้างแม่นยำนะ คือดีงามอ่ะ เออ เราจะมาดูซิว่าเขาว่าจะส่งพลังงานอะไรมาถึงคุณบ้าง อันนี้เราจะให้ไพ่ทาอ่า เราจะให้ไพ่ทาโร่แปลนะ เราจะไม่เปิดข้อความนะ ว้าว ว้าว อุ้ยจริงด้วยอ่ะ เห็นไหมอ่ะ โอ้ เนี่ย เห็นไหม เขาบอกว่านะคะ บางคนนะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อไม้หรือตอนนี้คุณเมธบางคนเป็นแม่ไม้ขอตีแบบนี้ เขาคนนั้นอาจมีพลังงานที่จบสิ้นกับใครมาแล้ว บางคน หรืออาจจะเจอทางอินเทอร์เน็ตออนไลน์ เขาคนนั้นมีพลังงาน energy ความรวยนะนะคะ เวลาเจอกันแล้วมันจะมีแรงดึงดูดใจกันนะคะ เห็นไหม นะคะบางคนหรือคุณเมษเองบางคนก็อาจจะมีความเศร้าเสียใจหรือเขานะคะเคยผ่านความเศร้าเสียใจมาแล้วนะคะแต่ไม่ต้องกลัวเนาะมันมีโอกาสใหม่ที่จะได้รับความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีพลังงาน energy ว่าคนที่เป็นลูกค้าคนที่เป็นคนที่ติดต่อสื่อสารทางออนไลน์ทางโซเชียลเนี่ยคะได้หมดเลยนะ นะคะบางคนนะฝันถึงกันแล้วด้วยอืมฝันถึง soulmate ของคุณ บางคนบอกเอ้ยหมอหนูฝันจริงด้วยอ่ะเพราะว่าเห็นรู้ว่าคนนี้เป็นคู่หนูนะแต่หนูไม่เห็นหน้านะมันมีเงาอะไรบังอยู่นะคะอาจจะมีพลังงานราศีพิจิกเพิ่มมานะกับนะคะมีความเป็นโสดเป็นอ่ามีความเป็นม่ายด้วยก็ได้เนาะหรือว่านะคะ อ่าบางคนอาจจะเป็นเอ่อ energy ของราศีมีนด้วยนะคะเพิ่มมาเนาะนะคะเนาะอันนี้เดือนมกราคมเช็คพลังงานของชาวราศีเมษถ้าชอบคลิปนี้กด subscribe นะคะกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปดีๆนะคะคลิปนี้ไปก่อนขอให้มีความสุขนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ